ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ น้องเปรี้ยวทำอะไร ฮะ เล่นกับสาวเหรอ โอ้โหเจ้าขาว เจ้าขาวนอนข้างเปรี้ยวเลย อ่ะ ไป ไปไปกับพ่อไป ไปทำภารกิจกันไป ไปเร็วไป ไปเอาลูกชิ้นไปไปเอาลูกชิ้นไปเอาลูกฮอทดอกไป อ่าขาวอยู่นี่นะขาวอยู่นี่นะ เดี๋ยวมานะ ขาวไม่ต้องตามเปรี้ยวไปนะ อ่าเดี๋ยวให้เปรี้ยวขี่รถ ไปด้วย อ้าวขึ้นขึ้นรถก่อน ขึ้นรถขึ้นรถ อ่าเปรี้ยวขึ้นรถก่อน อ่าขึ้นรถครับ อ่าน้องเปรี้ยวกำลังขึ้นรถ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้า เดี๋ยวหน้าพอเก็บโซ่ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมานี่ก่อน มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ลูก มา มาทางนี้ก่อน มามาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไปก่อน อ่าขึ้น อ่า อ่าขึ้น ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ อ่าขึ้นแล้ว อ่า อ่า ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงอย่างนั้นละ ไป
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down.
Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold. Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way. Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
ถึงแล้วนะครับนมเปรี้ยว โอ้ ขาวิ่งเก่งมากเลย
คนบ่ละหมาเนี่ย กัดบ่
ไม่กัดครับ วิ่งเก่งมากเลย
ปล่อยเบิ่ง YouTube เป็นหมาเจ้านี่ว่านอนนอนอยู่หน้าบ้านแม่นบ่
ครับ วิ่งเก่งมากเลย มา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  มายุบพักก่อนมาพักก่อน
เออขี่รถมือเรียนนั่นก็ขอลืมเบิ่ง
ต้องเห่าไม่ต้องเห่าแล้วจะเห่าทำไม เจอหมากันเนี่ย ด้วยกัน นะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
จ้ะถ่ายเลยจ้ะได้เลยได้เลยถ่ายเลยค่ะ
อ่าวันนี้
จ้ะ
อ่าพี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงเป็นคนทอดนะครับ
สวัสดีค่ะ จ้ะ
มาวันก่อนพี่ผู้ชายทอดนะวันนี้ก็
ค่ะ
มาร้านเดิมนะครับ
ร้านเดิม
ชื่อร้านอะไรเนาะจำไม่ได้
ร้านร้านร้านแม่หนูเวียงจ้ะ
นูเวียงนะครับผม
ขาย ค่ะ มามาท่านเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะเฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งหั่น
ครับ
น้ำจิ้มเต็มหม้ออยู่เฮ็ดแล้ว
ร้านแม่หนูเวียง น้ำจิ้มอร่อยดีครับ
น้ำจิ้มเพิ่งจะทำเสร็จค่ะ
ครับอร่อยดี เอาไปซื้อวันไปกินวันนั้นอร่อยดีครับ
นี่น้ำจิ้มเพิ่งจะทำเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อกี้เลย
อ่า
ถามว่าท่านสีเฮ็ดแต่โดนลง
ครับ พอวันนี้ก็ แม่ค้านะครับวันนี้พ่อค้าพักผ่อนน่าจะพักผ่อน
พักผ่อนใช่ใช่ เอ้า ไอ้ท่านเม่นไปได้หรอ ไอ้ทำไมเม่น
นมเปรี้ยวไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องนมเปรี้ยวก็รออยู่นี้นะครับผม
เออมัน
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
มันหิวบอก
หิว
โอ้ หิวบ่ลูกรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไม่ชอบหมาไม่ชอบหมาตัวผู้ไง
อ๋อ
<laughs> หมาตัวนี้หมาอยู่แถวบ้านนะเนี่ยมันวิ่งตามมาครับ
บอกไม่ใช่หมาตัวเองมันเหรอ
อ่ามา หมาข้างบ้านวิ่งตามมา เป็นเพื่อนกันกับนมเปรี้ยว ขาวมาขาวขาวมาเร็ว ไปไหนนะไปไหน นั่งรออยู่นะครับ แม่ค้ากำลังจะทอด อืมแม่ค้าทอด
ค่ะกำลังทอดค่ะ
ทอดใหม่ๆเลยเนาะ ทอดใหม่ๆมันจะอร่อย
ใช่ค่ะร้อน
ที่ไม่ไปซื้อร้านอื่นเพราะว่าที่นี่ทอดสดๆไงก็เลย มาซื้อที่นี่
อันนี้ก็ตู้ตู้เย็นตู้แช่
ครับ
ออกจากความเย็นก็สู่ความเย็นสู่ความร้อนเลย
อืม ไปต้องไปซื้อที่อื่นมันก็เขาทอดทิ้งไว้แล้วมันก็ไม่ไม่สดไม่ใหม่
เอ่อ เชฟยันเพิ่นมาถ่ายนี่แหละเพิ่นมานี่เหมือนกันเนี่ย
ที่นี่ ครับ ที่นี่ซื้อซื้อเสร็จก็ทอดให้เลย
เพิ่น จ้ะ
นะครับ บริการดีจริงๆนะครับผม
เศษไม้หนึ่งเอามาพี่แถมให้นั่นโอ้ยายแถมให้ว่าพี่ดอกไข่เทาแล้ว
ไหน เอามา เอายังไม่เท่าดอก
<laughs> เอาคุณลุงจ้ะ
อ่าแถมให้หนึ่งไม้นะครับโอ้โห
เอาแถมให้หนึ่งไม้ค่ะสุดท้ายได้แฟนสวยแฟนรวย
ครับผมโอ้สุดยอด
รวยรวยในอนาคตค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สมพรปากเด้อครับเด้อ
สาธุสาธุ สมพรปากเด้อ
<laughs> ขอให้พรนั้นย้อนกลับ
อ่ารางวัลใหญ่วิ่งเข้าหาเราเด้อ
ขอขอให้พรนั้นย้อนกลับไปหาเจ๊ด้วยเด้อครับเด้อ
สาธุสาธุสาธุจ้ะสาธุ
อืม บังเอิญว่าผมไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
บ่
<laughs> ไม่ได้เล่นหวย
บ่
<laughs> อาศัย
อาศัย
อาศัยว่าทำมาหากินอย่างเดียว
โอ้จ้ะบ่ได้อาศัยดวงแม่นบ่
<laughs> ครับ
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นมีแล้วคันเพิ่นว่าอาศัยดวงหั่น
กะพอพอมีอยู่แต่ว่าบอกว่าร่ำรวยครับ
เออ เออเพิ่นเพิ่นมีแน่แล้ว รวยรวยแล้ววันเถอะแล้วรวยแล้วก็จะรวยอีกเนาะ
<laughs> ครับ
จ้ะ เพิ่นมีแล้วกันผู้นหวังดวงก็คือบ่ทันได้มีปานใดมีอยู่ห่างบ่มีหลายอยากได้หลายน่ะอยากมีหลายคือเพิ่นนั่นล่ะ
พอเพียงพอเพียง
พอเพียงเนาะ ร้อนมากน้ำจิ้ม
ก็นี่น้องหมารออยู่ตรงนี้นะครับ อืม อ้าวขาว เปรี้ยวว่าบ่นอะไรเลยลูก ไม่บ่นไม่บ่นไม่บ่น ไม่ต้องบ่นเลยไม่ต้องบ่นเลย จะบ่นทำไมล่ะลูกอืม ไม่ต้องบ่นครับ ต้องบ่นนะครับ ขาวก็วิ่งมาหาเปรี้ยวโอ้โหนี่ครับ ดูนี่น้องขาว น้องขาวใจเอาขนาดไหนวิ่งตามนมเปรี้ยวมานะครับ วิ่งหอบหอบแฮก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 เลย รอแป๊บนึงลูกใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อืม อืมหิวน้ำกินน้ำ <laughs> หิวน้ำนะครับ
เพิ่นหิวน้ำบ่
อืม หิวน้ำ
เอาให้กินแม่ น้ำมีอยู่ด้วยล่ะ ที่นี่ก็เลี้ยงคือกันหมานั่นน่ะ
อ๋อเลี้ยงคือกันนะครับเนาะ
เลี้ยงเลี้ยงคือกัน
เลี้ยงกี่ตัวล่ะครับ
สอง
อืม
แต่ว่าเธอบ่มาวุ่นวายดอกพอสิมายามมื้อแลงเขามาเขามาขออาหารกินนะ
อืม ครับ อ๋อครับ
จะมาขออาหารกินจะมาตอนตอนเย็น
อืม
ตอนเราใกล้จะปิดร้านลูกค้ามัน
ไม่ บ่ต้องเอากรอบหลายครับเพราะว่ามันสีนั่น
โอ้ โอ้ค่ะค่ะค่ะ
มันสีแข็ง
โอ้
เอาพอดีมันนิ่ม
โอเคจ้ะ คุณคนเอากรอบๆได้ย่ายค่ะว่า
ๆมันแข็งเวลามันอันอันนั้นมา
เวลามันน่ะ เย็นมากเลยว่า
เวลามันเย็น ครับ แข็ง สวยงามมากเลย แม่ค้าใจดีแถมให้อีกหนึ่งไม้นะครับผม
จ้ะแถมให้เพิ่นได้มาเฮ็ดเวียกจังให้เห็นอยู่
ขอบคุณนะครับ ครับ แล้วเข้าไปกดติดตามเลยบ่
ไปเบิ่งแล้วเด้มื้อนั้นกดว่าแต่เบิ่งผู้กดติดตามโลดล่ะ
เออ กดติดตามดูเด้อ
แม่น
สิได้ขายของดีๆ
จ้ะ
<laughs> ลงใน YouTube
จ้ะ
คนดูทั่วโลกเลย
แม่นอีหลี เพิ่นสิเพิ่นสิรวยญ้อน
อ่า
YouTube เพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นสิดังอยู่ หลายล้านวิวแล้วบ่แม่นติ
อืม <laughs>
คักอยู่เด้เนาะ
ครับ
ทางทางผู้บ่าว อันนี้ก็อยู่ที่ดวงในผู้ลางคนเฮ็ดก็บ่มีผู้เบิ่งเนาะ
ครับ
อีหลีเด้ ซ่ายายว่า เดี๋ยวจะเอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยก่อนไม่เปิดนาย ยังไม่ได้กรอกไว้เลย
เอาเอาถุงเดียวก็พอครับ ไม่ต้องเอาเยอะ
ฮะ
วันก่อนให้ไปสามถุงกินไม่หมดเลย
บ่ใส่ตู้เย็นไว้ได้ตัว
<laughs> ไม่มีตู้เย็นครับ เพราะว่ามาเช่าบ้านก็อยู่ อืม เสียดายน้ำจิ้ม
อันนี้ ไม่เป็นไรดอก
เอาไปก็มันเหลือเนาะ ไปเยอะก็เหลือ
เยอะเหลือ
เอาไปพอดีกิน
คนให้สามถุงกินบ่หมด
ครับ
ปกติแล้วก็จะให้ สอง ถุงละห้าสิบบาทถ้าห้าสิบบาทก็จะ
ครับ
ให้หนึ่งถ้าสองร้อยเพิ่นจะให้สี่
ขอผักกะหล่ำด้วยเด้อ
ได้จ้ะได้ได้ได้จ้ะได้
โอเคเนาะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ได้แล้วนะ ก็จบลงที่นมเปรี้ยวกันแล้วกันเนาะ นมเปรี้ยว ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของ ที ซี Channel นะ แล้วก็อย่าลืม อ่าฝาก
อันนี้ไลฟ์สดเลยใช่ไหมคะ
อ่าเป็นคลิปครับ <laughs> ฝากไป
ถ้าถ้าเอา
ติดตาม ไปติดตามรับชมแล้วก็ไป ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ในเครือของ มนโอมโฮมซับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ครีม ไม่ว่าจะเป็น เซรั่ม ไม่ว่าจะเป็น เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำ หรือว่า ซีบัคคอนเบต้ากูแคนนะครับ แล้วก็ มีผลิตภัณฑ์ล่าสุดก็คือกาแฟนะครับ ที พี Coffee นะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ในเครือไม่ว่าจะเป็น ยาสีฟันเจนเฮิร์บนะครับ หรือว่า ลีอานะครับ แล้วก็ลูทีนแซดนะครับ by มั่งมี แล้วก็มีชามาดิพีท by คุณรัชนีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ สินค้าตัวไหนหมดหรือว่า ไม่มีไม่มีใช้แล้ว หรือว่าต้องการ สั่งซื้อเพิ่มก็สามารถสั่งได้ในนามของช่องของ ที ซี Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ